สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน วันนี้ผู้น้อยกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน ขอน้อมนำหนังสือคุณวิเศษของวิถีอนุตตรธรรม จากพิธีขอรับธรรมะ ตอนที่สอง การลงทะเบียน และพิธีถวายผลาหาร ขั้นตอนแรกของพิธีขอรับธรรมะคือการลงทะเบียน ในตอนนั้นผู้แนะนำรับรองของเราก็เอาใบรายชื่อหรือใบลงทะเบียนมาให้เรากรอกข้อมูลพื้นฐาน พร้อมกล่าวว่าช่วยกรุณากรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ การศึกษา อายุ ถึงตอนนั้นก็ยิ่งทำให้เราระวังและระแวงเข้าไปใหญ่ ทำให้จิตใจยิ่งสำรวมเข้าไปอีก ซึ่งเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติของมนุษย์ เหมือนกับสัตว์ป่า เวลาเข้าไปในป่ามันจะสำรวมมากหรือเหมือนกับนกกา มันจะคอยระวังอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าตามันจะไม่หลุกหลิก แต่หัวก็จะสั่นอยู่เสมอ เพราะมันระวังตัวของมันเองอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันเคยชินแล้ว มันก็จะไม่เกิดความกลัวเลย เหมือนกับเราเห็นวัดจนเคยชินแล้ว พอพาเข้าวัด เราก็จะรู้สึกธรรมดา สมัยนี้คนจึงเข้าวัด แล้วก็ทำชั่วในวัดเพราะเราเห็นวัดมากจนเกิดความเคยชิน วัดไม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนเมื่อก่อนนี้อีกแล้ว หลายคนจึงเข้าวัด แล้วก็ทำชั่วในวัดเสียด้วยซ้ำ ไม่ใช่วัดไม่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ความศักดิ์สิทธิ์ในจิตใจของสาธุชนต่างหาก ที่หายไปจนหมดสิ้น สาเหตุเพราะความคุ้นเคย เพราะความเคยชินตรงนี้ พระอาจารย์รู้ดีว่าเวไนยสัตว์แต่ละคนล้วนมีจิตใจที่จะสำรวม ก็ต่อเมื่อได้ไปในที่ที่ไม่คุ้นเคย ด้วยเหตุนี้ สถานที่ที่จะถ่ายทอด วิถีอนุตตรธรรม อันศักดิ์สิทธิ์ จึงเป็นเพียงแค่บ้านธรรมดาธรรมดา ที่เราไม่เคยได้คาดคิดมาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อเราได้เข้ามาในสถานธรรม เราจึงรู้สึกสำรวมตนเองมากขึ้น ยิ่งตอนลงชื่อเรายิ่งสำรวม เพราะเรายิ่งระวังว่าเขาให้เราลงชื่อทำไม เพื่ออะไร แปลกจัง ไม่มีที่ไหนที่จะต้องลงทะเบียน เพราะฉะนั้นเราจึงแปลกใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงช่องของผู้แนะนำรับรอง ผู้แนะนำกลับบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไปเขียนเอง ก็ยิ่งทำให้เราแปลกใจเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่คุ้นเคย เราจึงรู้สึกว่ามันแปลก อาวุโสทุกท่าน ไม่มีศาสนาใดในโลก ที่ต้องมีผู้แนะนำรับรอง เพื่อเข้าสู่พิธีกรรมทางศาสนา จะมีก็แต่ในวิถีอนุตตรธรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นหนึ่งในคุณวิเศษของคุณานุคุณของธรรมะ สาเหตุที่ต้องมีผู้แนะนำรับรอง ก็เพราะในอีกชั่วเวลาที่ไม่กี่นาทีข้างหน้า ธรรมะที่ผู้ขอรับธรรมะจะได้รับ คือเอกธรรมสู่พระนิพพาน อันเป็นหนทางเดียวเท่านั้น ของพระพุทธทั้งปวงทั่วทั้งสิบทิศ ไม่ว่าจะในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต อดีตพระพุทธเข้าสู่กระแสพระนิพพานอย่างไร พระพุทธในปัจจุบันก็จะเข้าสู่กระแสพระนิพพานอย่างนั้น และในอนาคตก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนธรรมดาธรรมดาจะได้รับในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า จึงเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุด ไม่มีผู้แนะนำรับรองไม่ได้ หากไม่มีผู้แนะนำรับรอง ว่าผู้คุกเข่าขอรับธรรม เป็นผู้มีจิตใจดี ประกอบสัมมาอาชีพ ไม่เคยฆ่าใคร และรับรองว่าธรรมะนี้จริง มีหลักธรรมที่จริง และมีองค์การสวรรค์ฟ้าจริง และที่กล่าวมานี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แสดงถึงความล้ำค่าของวิถีอนุตตรธรรม ยังไม่ต้องพูดถึงการคุกเข่าให้สัตยาบันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือการตั้งปณิธานเลย อาวุโสทุกท่าน หลังจากผ่านขั้นตอนของการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่พิธีถวายผลาหาร พิธีถวายผลาหาร เป็นพิธีแรกของพิธีถ่ายทอดธรรม พิธีถวายผลาหารนี้ เป็นพิธีที่โน้มน้าวกัลยาณจิต อันเป็นจิตแห่งพุทธะของเราออกมา เมื่อพิธีกรเอกกล่าวนำพิธีว่า เซียนก้งหลี่ไคสือ ฉิงเซียนเจียวเหวียน เซียงเหริน เซียนเซียงจิ้วป้ายเวย แน่นอน ถ้าพิธีกรเอกที่ร่วมประกอบพิธีได้กล่าวนำพิธีด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาไร้พลัง ญาติธรรมย่อมไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าพิธีกรเอกกล่าวนำพิธีด้วยน้ำเสียงที่กึกก้อง ดังกังวาน และทรงพลัง ญาติธรรมจะรู้สึกอย่างไร น่าเกรงขาม เชื่อว่าตอนนั้นสภาพจิตของญาติธรรมย่อมเริ่มที่จะสำรวมเข้าไปอีก ฉะนั้นคนที่เป็นพิธีกรเอกจะต้องให้ความสำคัญตรงนี้ เพราะพิธีกรเอกเป็นตัวแทนของจอมเทพวินัยธร เทพเจ้ากวนอู เทพเจ้ากวนอูไม่เหยาะเหยาะแยะแยะ พระองค์ทรงถือง้าวหนักเจ็ดช่าง และหากวันนี้คุณเป็นพิธีกรเอกกล่าวขานดำเนินพิธีอย่างผิดผิดถูกถูกเหยาะเหยาะแยะแยะ คุณก็จะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีขอรับธรรมะในที่สุด ตอนนี้เมื่อพิธีถวายผลาหารเริ่มต้น คนที่จะขอรับวิถีธรรมก็จะเริ่มสำรวมแล้ว เพราะเขาจะเริ่มสังเกตแล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น จิตใจของเขาเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่สองอย่างสมบูรณ์ เขาเริ่มสำรวมจิต ตาดู หูฟัง กายกำลังเตรียมการรับมืออย่างเต็มที่ จิตของเขาเริ่มสำรวมตรงนี้ประกอบกับอานุภาพแห่งความศรัทธาจริงใจ ของพุทธบริกร ของนักธรรมอาวุโส รวมไปถึงของอาจารย์เตี่ยนฉวนซือ ทำให้ญาติธรรมที่ยังไม่รับธรรม เกิดความศรัทธาจริงใจขึ้นมาทันที นี่เป็นด่านแรกในการโน้มน้าวกัลยาณจิตแห่งพุทธะของเวไนย หลังจากเสร็จสิ้นพิธีถวายผลาหารแล้ว พิธีอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มขึ้น ทำไมจะต้องอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นการบอกกับเราอีกครั้งหนึ่งว่า หนทางที่จะได้รับนั้น เป็นหนทางที่วิเศษล้ำเลิศ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ จึงต้องมีพิธีอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในพิธีอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์เตี่ยนชวนซือได้อัญเชิญดวงพระญาณของพระอนุตตรธรรมเจ้า ลงสู่พุทธสถาน อีกทั้งปวงพุทธะ พระโพธิสัตว์ จอมเทพฟ้าฝ่ายอัศนี ฝ่ายวายุ ฝ่ายพยัคฆ์ ฝ่ายนาคา ทวยเทพจากกลุ่มดาวอีก ยี่สิบแปด กลุ่มด้วยกัน ลงมาปกปักรักษาพุทธสถานแห่งนี้ อาวุโสทุกท่าน เราปุถุชนคนธรรมดาธรรมดา ไม่คู่ควรที่จะได้รับการปฏิบัติอย่างยิ่งใหญ่ และศักดิ์สิทธิ์อลังการเช่นนี้จากพระพุทธอริยเจ้าทั้งหลายเสียด้วยซ้ำ แต่เพราะเหตุที่บุญปัจจัยบุญสัมพันธ์ของเรา เพราะเหตุที่บารมีธรรมของเรา และเพราะพระอาจารย์เมตตา เราปุถุชนคนธรรมดาจึงสามารถคุกเข่าต่อหน้าปวงพระพุทธทั้งหลายที่มาเป็นสักขีพยาน ที่มาทำหน้าที่เป็นธรรมบาลคอยอารักขาพุทธสถานแห่งนี้ การอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังจะเป็นสิ่งที่บอกกับเราว่า วันนี้วิถีอนุตตรธรรมที่เราได้รับวิถีธรรมที่ยิ่งใหญ่ ชาตินี้ได้รับ ชาตินี้ต้องรักษาไว้ให้ดี เราจะสามารถหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างแน่นอน เพื่อเราจะได้น้อมรับการถ่ายทอดสิ่งที่วิเศษล้ำค่า ที่ปวงพุทธอริยเจ้าแต่โบราณได้รับเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เราทุกคนเคยได้เวียนว่ายมาหกหมื่นกว่าปี นอกจากจะมีบุญแล้ว เรายังมีวิบากกรรมอีก ในโลกนี้แต่ละวันมีคนตายเป็นจำนวนมาก บ้างก็ตายเพราะอุบัติเหตุ บ้างก็ตายเพราะโรคชรา และยังมีสาเหตุอื่นอีกมากมาย ดั่งสุภาษิตจีนที่ว่า ความตายมีหนักดั่งขุนเขา มีเบาดั่งขนนก คนที่เคยคิดว่าท่านเหล่าเฉียนเหรินจะอยู่ถึงร้อยปี ตอนนี้เขาได้พลาดโอกาสไปแล้ว คนที่เคยว่ารอปีหน้าค่อยเข้าชั้นประชุมสำนึกขอขมาบาป บัดนี้เขาได้หมดโอกาสไปแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว เรายังมีโอกาสอีกสักเท่าไหร่ แม้เรามีบุญได้รับธรรมะก็จริง แต่เราก็มีกรรมด้วยเช่นกัน เรามีเจ้าหนี้นายเวรมากมาย เจ้าหนี้นายเวรของเราคงไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ ด้วยเหตุนี้เอง ในขณะที่อาจารย์เตียนชวนซือประกอบพิธีอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิหารของมารก็จะสั่นสะเทือน เพราะในขณะนั้นเป็นช่วงที่จะมีเวไนยได้รับพระสัจธรรมแท้อันยิ่งใหญ่ เมื่อนั้นพญามารก็จะบัญชาให้เหล่าสมุนลูกน้องของพรรคมารออกไปตรวจดูว่าคนไหนกำลังจะได้รับวิถีธรรม จากนั้นก็จะกีดกันและก็จะก่อกวนให้ไม่ได้รับวิถีธรรม เจ้ากรรมนายเวรที่กล่าวมาเมื่อครู่ก็เป็นหนึ่งในทายาทของมารเช่นกัน อาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยผูกหนี้มา เมื่อถึงเวลาเขาเจอเราเข้า แน่นอนว่าเขาต้องไม่ยินยอมให้เราได้รับธรรมอย่างง่ายๆเป็นแน่ ด้วยเหตุนี้จึงต้องมีพิธีอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะกันหมู่มารออกจากบริเวณรัศมีของอาณาจักรธรรม หรืออย่างน้อยก็สามารถอาศัยรัศมีธรรมตรงนี้ ทำให้ภูตผีหรือหมู่มารพร่าสายตาไม่สามารถเห็นได้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในสถานธรรมได้ อาวุโสทุกท่าน การอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังมีอีกความหมายหนึ่งก็คือ การชำระพุทธเกษตร อลังการพุทธเกษตร การชำระพุทธเกษตรหมายถึง การชำระพุทธเกษตรให้บริสุทธิ์สมบูรณ์ เสริมสร้างความอลังการแห่งพุทธเกษตรนี้ เพราะคำพูดของพระพุทธองค์ที่ตรัสว่า เมื่อพุทธเกษตรบริสุทธิ์ จิตใจย่อมบริสุทธิ์ไปด้วย เมื่อจิตใจบริสุทธิ์ พุทธเกษตรก็ย่อมบริสุทธิ์ไปด้วย เพราะฉะนั้น การอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงมีมาเพื่อทำให้พุทธสถานแห่งนี้กลายเป็นพุทธเกษตร กลายเป็นสถานที่ที่บริสุทธิ์ เพื่อผู้ขอรับวิถีธรรมจะสามารถได้รับสิ่งที่วิเศษที่ปวงพุทธอริยเจ้าแต่โบราณได้รับมาแล้ว